สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะมีมีดหลวงพ่อเดิมควานช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ ค่ะด้ามรวมฝักสิบห้านิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะค่ะ นี่ค่ะด้ามก็จะเป็นด้าม ไม้ไม้ที่มงคลไม้ที่สัก ที่เอามาทำแล้วก็อธิษฐาน หลวงพ่อเดิมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่าน ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะค่ะ เรามารับชมมีดเล่ม เล่ม ควานช้างเล่มแรกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบมีดนะคะเก้านิ้วกว่านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วมีดเก่าแก่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ยุบต้นๆนะคะนี่ค่ะข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบก็จะเป็นเงางามนะคะ ทุกท่านค่ะเป็นมวลสารที่ สมัยก่อนที่จะเอามาตีเป็นมีด มาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกก็จะผสมมวลสารนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะด้ามรวมฝัก สิบหกนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะชำรุดเนาะหวายก็จะทำใหม่นะคะ ทุกท่าน ฝักกับด้ามนี้เก่าๆเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แค่ตรงลวดนี้ตรงตรงที่ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขารัดด้วยเหล็กนี้ชำรุดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดนะคะ เฉพาะใบมีดก็เก้านิ้วเก้านิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่าน ลายกระหนกดอกไม้นะคะ บางท่านท่านชายบางท่านก็อาจจะ ชอบมีดแบบแนวควานช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะสำหรับพกพาเนาะ ใส่กระเป๋าเป้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าที่ บูชาไปติดหน้ารถนะคะ ทุกท่านหรือว่าบูชาไป ไว้ในออฟฟิศนะคะทำธุรกิจการค้าขายส่วนตัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ปิดแน่นไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ โทรมาหาน้ำทักทายมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ด้ามรวมฝักสิบเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะมีดควานช้างหลวงพ่อเดิม นี่ค่ะ ยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะนี่ค่ะไม้แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ลายน้องสิงนั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายน้องสิงข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ นี่ค่ะลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านนะคะ ใบมีดก็จะเงางามนะคะ ทุกท่านค่ะ สวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะนะคะ อยากบูชานะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะบางทีบูชาไปไว้ติด ออฟฟิศตรงที่เรานั่งนะคะ ทุกท่านค่ะ ท่านจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจาก ครอบครัวเรานะคะ ทุกท่าน เดินทางไปไหนมาไหนค้างอ้างแรมนะคะ บูชาท่านแล้วก็เอาติดรถติดกระเป๋าใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ ไว้หน้ารถนะคะ เดินทางใกล้ไกลเนาะกลางค่ำกลางคืน การพวกผีปีศาจลมพัดลมเพหรือว่า คนโดนของนะคะปราบพวกผีปีศาจนะคะ หลวงพ่อท่านพุทธคุณของท่านสูงส่งทางด้าน พวกปราบพวกผีปีศาจนะคะ ทุกท่านนะคะ วิญญาณที่ล่อนเล่วิญญาณที่ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ทุกท่านอาจจะไปนอนค้างอ้างแรมทับที่เขานะคะ ทุกท่านนะคะ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็ถอดถอดออกจากฝักนะคะ ทุกท่านแล้วก็ เอาไว้บนหัวนอนนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบ สวัสดีทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ